มีชาวบ้านเนี่ยไปรับเขาบอกว่าเป็นผักฟรีกว่า 10,000 กิโลกรัม เนื่องจากว่ามีพระครูออสนะฮะและก็ชาวสวนที่อมก๋อยขนลงมาจากดอยมาแจกฟรีเขาบอกตอนนี้ผลผลิตราคามันตกต่ำนะฮะ
อืม
โดยชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พากันไปรับพืชผลทางการเกษตรที่พระครูออสวัดเจดีย์หลวงพร้อมด้วยกลุ่มญาติธรรมและเกษตรกรนำมาจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่แจกจ่ายให้กับประชาชนน้ำหนักรวมกว่า 10,000 กิโลกรัมเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพและช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลนะที่ประสบปัญหาราคาพืชผลตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับ พ่อหนานล่าผู้นำชาวกะเหรี่ยงอยู่ที่อมก๋อยเนี่ยบอกว่าขณะนี้ชาวสวนในพื้นที่กำลังเผชิญกับปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำนะขาดช่องทางกระจายสินค้าโดยเฉพาะราคามะเขือเทศหน้าสวน เหลือเพียงกิโลกรัมละไม่ถึง5 บาท แม้จะมีผลผลิตพร้อมจำหน่ายเป็นจำนวนมากแต่ไม่มีหน่วยงานของรัฐเข้ามาช่วยเหลือจัดการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมการเคลื่อนย้ายและแจกจ่ายผลผลิตสามารถทำได้เพียงวันละไม่เกิน 10,000 กิโลกรัม ทำให้ชาวสวนมาขอให้ช่วยหาทางระบายผลผลิตจึงร่วมกับพระครูออสและญาติธรรมนำผักผลไม้ลงมาจากดอยแจกจ่ายให้ชาวบ้านในตัวเมืองและนำไปใช้ในการบุญบางส่วนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดการแจกผักในครั้งนี้ไม่เพียงลดค่าครองชีพให้กับชาวบ้านยังสะท้อนถึงพลังความร่วมมือของประชาชนในระดับรากหญ้า ที่ลุกกันขึ้นมาช่วยดูแลซึ่งกันและกันในยามที่เกิดความลำบากนะครับนี่นะครับ
ค่ะโอ้โฮเต็มเลยอะ
ครับ
โอ้โฮทั้งผักทั้งผลไม้เยอะเลยนะคะ
ครับ